ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง โฟร์ ทู Racing Thailand เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็พา Nmax มาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่เป็นการขับขี่ครั้งแรกของผมนะครับ ก็จะมาลองขับดูว่า เออ มันน่าซื้อไหมสำหรับคนที่คิดจะหารถใช้ในชีวิตประจำวันนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวกันไปดูก่อน เสียงรถข้างๆเลี้ยวแรงมากเลยเสียงรถยนต์ อ่า เดี๋ยวเราเร่งกันไปก่อนนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับ คือเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เบา ผมก็รู้ว่ามันเบากว่า พี ซี เอ็กซ์ หรือเปล่านะ แต่ว่าที่ผมขับดูมันก็เบานะ หรือผมขับ เออ สี่ร้อย ซีซี มาก่อน มันก็เลยว่าเบาไม่รู้นะ แต่ว่าเบาถือว่าเบามากนะครับ การขับขี่ก็นิ่มนวลดีนะ เป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะ Nmax อืม เดี๋ยวเราจะลองมุดกันดูนะครับ ว่าการมุดของมันเป็นยังไง ปึ๊บ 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 เราข้ามทางรถไฟไปก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวเราหาช่องทางแซงก่อน โอ้ อัตราเร่งก็โอเคนะครับ แรง torque ก็โอเคเนาะ แต่ แต่ว่าสำหรับผมอะผมว่าแรง torque มันต้องเอาไปไล่ ไล่ใหม่นะ ทำให้ต้นมันจัดกว่านี้ มันจะดีมากเลยสำหรับการขับขี่แซง แต่ว่าแค่นี้ก็มันก็พอในการขับแซงแล้วล่ะ แต่ว่าถ้า torque ดีในการขับขี่แซงได้ไวมันก็จะปลอดภัยนะครับ สำหรับผมแล้วอะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเรื่องเบรกกันดูนะครับ ครับ เบรกหน่อยนึง โอ้ เบรก เบรกก็น่าเป็น เอ บี เอส อะเนาะ คือแบบเราเบรกไปเนี่ย เรากำมิดไปอะ เหมือนเบรกที่ ที่เบรกแบบตรง ตรงแฮนด์นะ ไม่รู้พูดยังไง นั่นแหละ มันถีบมือเราด้วย เด้งอะ ตึ๊ก ตึ๊ก ตึ๊กอะ แบบมันค่อยๆดัน ดันมือเราออกอะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบกำมิดอะ มันดันมือนิ้วมือเราด้วย อืม ก็ถือว่าแบบระบบอะไรของเขาก็ดีนะครับ แต่มันก็ถ้านั่งการขับขี่มันก็สบายนะ ก็นุ่มนวลดีนะ ถ้าเราขี่ไปออกทริปไปเที่ยวไกลๆไปขึ้นเขาไปทะเลก็ ก็สบายดีนะผมว่า ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายสามนะครับ แดดแรงมากๆเลย พอดีก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคว้า Nmax มาลองขับดู เป็นการขับครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเราแซงก่อนนะครับ นี่แรงทอร์กแรงบิดก็ถือว่าใช้ได้เนาะ แต่ก็ไม่ถือว่าจัดจ้านอะไร ก็อย่างว่าแหละครับ เป็น เอ่อ ร้อย พวกตระกูล ร้อยห้าสิบ ซีซี เนาะ ก็เป็นรถขับสบายอะ่ะ ไม่ใช่พวก อาร์ สิบห้า หรืออะไรที่แบบ อาร์ สิบห้า แบบรถมีเกียร์ที่ว่าทอร์กจะแรง มันก็ ร้อยห้าสิบ เหมือนกัน แต่โจทย์ในการขับขี่มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่ขี่สบายจริงนะครับ นุ่มๆ เรื่อยๆ เนิบๆ แต่ไม่แน่นะ ถ้าเอาไปทำมันอาจจะไม่เนิบก็ได้ อาจจะเร็วแรงเลยก็ได้ อยู่ช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้เอาเจ้านินจาของเราออกมาขับขี่เนาะ แล้วก็ อาร์ ซี ร้อยเนาะ ให้น้องๆเขาพักกันบ้าง นี่ก็เพิ่งหาอุปกรณ์ในการทำ YouTube มาได้เต็มระบบแล้ว ก็เดี๋ยวจะได้มีงบเอาไปลงพวกของแต่งน้องนินจาบ้าง จะได้แบบมีเสียงท่อสักหน่อยนึง แต่ไม่เอาดังหรอกครับ มันรบกวนชาวบ้านเอาแค่พอ พอให้แรงอัดมันระบายออกได้ดีเนาะ ไอเสียมันระบายออกได้ดี แล้วก็เราจะเน้นสวยมากกว่านะ ช่องเราช่องเราไม่ใช่รถซิ่งนะครับ มันจะเป็นแบบ เอ่อ ทัวริง ออกทริป แต่ก็อย่างว่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ มันก็อาจจะไปออกทริปไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าซาซาเมื่อไหร่เราจะได้ออกทริปแน่นอนนะ มีทั้งทริป อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี เป็นแก๊งเลยครับ อาร์ ซี เป็นสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ คันเลยนะ อืม หรือไม่ก็อาจจะเป็นออกทริปรวมนะ ไปกับพวก พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ไปทะเลอะไรพวกเนี้ย คุยกับเพื่อนๆพี่ๆไว้เนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปอะ คือแบบ ช่วงโควิดเนาะ เราก็ไม่อยากจะไปไหนกัน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปทางตรงนิดนึงเนาะ ดูแรงทอร์กมันดู ดูว่ามันขี่ได้ประมาณขนาดไหน แต่ไม่ถึงอัด top speed มิดหรอกครับ ก็เอาแค่พอรู้ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเราหาอนุญาต เข้า แซงนิดนึงนะ ไม่ได้เชิงแซงหรอกมุดมานิดนึง อ่าโอเคครับ ทางโล่งแล้ว อืม โดยรวมแล้วก็แรง บิดก็ใช้ได้เนาะ ออกทริปก็ น่าจะสบายๆ นิ่มๆ ก็ ประมาณเนี้ย ไม่น่าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ประมาณนี้แหละ อันนี้นั่งขับนะครับ น้ำหนักผมนี่ก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนาะ น้ำหนักผม ก็ได้ขนาดนี้ก็ออกทริปสบายแล้ว ไม่ต้องไปเอาแรงอะไรหรอกครับ ขับขี่ ปลอดภัยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยวตรงด้านหน้าเนาะ ปกติ มันเป็น ไม่รู้ว่าเลี้ยวได้หรือเปล่า แต่ว่าผมขออนุญาตเลี้ยวเพราะว่ารถมันโล่งเนาะ เลี้ยวกลับแค่ว่าลองดูเฉยๆ ถ้าขี่ไปต่อมันคงจะยาวอะ เดี๋ยวดูช่วงรถโล่งๆก่อน อ่ารถโล่งแล้ว ขออนุญาตเลี้ยวนะจ๊ะ ตรงนี้ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราแค่มาลองรถ Nmax ดูนะครับ ว่าเป็นรถที่ขับขี่เป็นยังไงนะครับ ก็ แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Photo Racing Thailand ก็ขอลาไปก่อนนะครับ